บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับฝั่งรัฐบาล บางส่วนนะครับก็ แทนที่จะยอมถอยกันคนละก้าวก็ไม่ถอยเลยเราพยายามจะเจรจานะครับว่าอะไรที่มันทับซ้อนกันก็ควรจะถอยกันคนละก้าวแต่ก็ ไม่ได้เป็นไปตามนั้นทั้งหมดคำถามก็คือว่า สังคมจะคาดหวังนะครับการติดกรรมาธิการที่ทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบการคอร์รัปชันการใช้อำนาจโดยมิชอบประธานเป็นฝั่งรัฐบาลเนี่ย มันก็คงคาดหวังได้ยากนะครับ ก็เข้าใจนะครับเพราะว่า หลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยประธานกรรมาธิการปปชเนี่ยก็เป็นฝั่งรัฐบาลนั่งจริงๆกลายเป็นสมัยพลเอกประยุทธ์นะครับยังมีความใจกว้างที่ให้ ฝ่ายค้านเนี่ยเป็นประธานปปชนะครับน่าเสียดายที่รัฐบาลพลเรือนชุดแรกนะครับหลังการรัฐประหารกลับกลายเป็น ไม่เปิดพื้นที่ตรงนี้ให้ฝ่ายค้านเป็นประธานนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็คิดว่า ก็คงมีอีกหลายกลไกนะครับที่จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในการติดตามตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาลเราก็พยายามพูดคุยจริงๆก็พูดคุยกันมาเป็นหลายวันแล้วนะครับว่าถอยคนละก้าวได้ไหมก็คือเลือกคนละหนึ่งนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายที่ทางแกนนำของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ยอมถอยเลย
ครับว่าเราถูกรุมกินโต๊ะจริงๆวันนี้
อย่าไปว่าอย่างนั้นเลยครับผมคิดว่าก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นจริง
เสียใจไหมครับความรู้สึกวันนี้
เรื่องอะไรครับ
ดูหน้าแบบเครียดๆแบบว่า
<laughs> ไม่หรอกครับก็เข้าใจความเป็นจริงทางการเมืองนะครับเพียงแต่ว่าเสียดายว่า บรรยากาศในการเริ่มต้นของสภาชุดนี้ มันควรจะดีกว่านี้ได้นะครับกฎกติกาอะไรที่เคยเป็น ระเบียบปฏิบัติเป็นประเพณีปฏิบัติเป็นเคยตกลงกันนะครับในสภาชุดที่ผ่านมามันก็ควรจะยึดแบบนั้นนะครับผมคิดว่าถ้าเราก้าวไกลเป็นรัฐบาล เราต้องการส่งเสริมอยู่แล้วนะว่า กลไกในการตรวจสอบของสภาเนี่ยควรจะเป็น
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ